รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับได้เวลาของ Dr.Smith แล้วนะครับวันนี้นะครับเรามาเติมสาระความรู้ดีๆเรื่องสุขภาพกันดีกว่าครับแน่นอนวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับยังมีนัดกับดาราสาววัยรุ่นท่านหนึ่งครับรับรองว่าน่ารักมากๆเลยเพราะว่าเห็นเขามาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ
เมาใครอยู่คะ
อุ้ยสวัสดีครับอุ้ย
อ๋อ
เอ้า
เนี่ย
นี่ครับแขกรับเชิญของเราน้องโฟกัสนะครับ
รักมิใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสง ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักมิใช่ภูผาสุดจับจอง ใหญ่ใครมอง
ทำไมเดี๋ยวนี้ จามบ่อยเหลือเกินครับ
ก็เป็นภูมิแพ้ค่ะแล้วเมื่อกี้เพิ่งก่อนออกจากบ้านเพิ่งเล่นกับแมวมาเองค่ะ
อ้าว อ๋อครับ
ไม่รู้ว่าแพ้ขนสัตว์
เห็นว่าชอบเลี้ยงแมวด้วยเล่นกับแมวตลอดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
มีภูมิแพ้แบบนี้ไอจามแบบนี้ระวังนะครับปล่อยไว้เรื้อรังเนี่ยอาจจะถึงขั้นเป็นหอบหืดได้เลยนะโฟกัส
เอ้าโรคหอบหืดนี่ไม่ได้เหนื่อยง่ายเราเป็นเหรอคะ
โอ้จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะครับจริงๆหอบหืดเนี่ยเป็นอาการแสดงของกลุ่มที่เป็นภูมิแพ้ได้ด้วยนะครับบางครั้งเนี่ยนะครับถ้าหากว่าเราเกิดอาการที่กำเริบมากๆจนกระทั่งเกิดการอุดตันนะครับของทางเดินหายใจของเรานะครับมีหลอดลมอักเสบหลอดลมบวมนะครับหรือบางคนมีเสมหะอุดกั้นในทางเดินหายใจก็ทำให้เกิดอาการหอบเหนื่อยหายใจมีเสียงวีดนะครับสุดท้ายเนี่ยเฉียบพลันมากๆถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับ
อืม อูตายละรู้สึกเลยว่ากลัวจะเป็นแล้วเนี่ยตอนนี้
กลัวเหรอ
ใช่ค่ะ
อย่าเพิ่งตกใจไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราพาน้องโฟกัสเนี่ยไปตรวจการทำงานของปอดก่อนเลยดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวพูดคุยกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญต่อเลยนะครับไม่ต้องกลัวครับตรวจในนี้ไม่เจ็บแน่นอนเดี๋ยวพี่โอ๊คพาไปตรวจเลยดีกว่ามาเลยครับ
ดีค่ะ ดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอให้โชคดีนะครับ
<laughs> อวยพรด้วย
การตรวจสมรรถภาพปอดนะคะจะให้เป่าลมพัดให้เร็วนะคะเรา ดูว่าความจุปอดเราเป็นยังไงบ้างนะคะ ดูว่ามีหลอดลมตีบหรือเปล่าในการที่เราเป่าลมมานะคะ วิธีการก็คือสูดลมหายใจเข้า สูดลมหายใจจากเครื่องเนี่ยจะเป็นการหายใจทางปากทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็สูดเข้าแรงๆแล้วเป่าออกไปแรงๆนานๆที่สุดเท่าที่จะทำได้ไม่ไหวแล้วสูดเข้า ก็คือต้องเป่าเป่ายาวต่อเนื่องอย่าเพิ่งผ่อนแรง พอเราผ่อนแรงปุ๊บกราฟมันจะหยุดคอมพิวเตอร์มันก็จะหยุดทันที พร้อมแล้วสูดแรงๆนะคะสูดเป่าค่ะเป่าไปยาวๆไปอีก เป่าค่ะเป่าไปยาวๆ
เป็นไงครับ
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยใช่ไหมนะ
ค่ะก็เหนื่อยดีค่ะแปลกดีไม่เคยตรวจเหมือนกัน
เห็นไหมตอนนี้เนี่ยได้ผลมาเรียบร้อยแล้วเป็นไงตื่นเต้นไหมครับลุ้นไหมครับ
ตื่นเต้นค่ะไม่รู้ว่าจะเป็นหรือเปล่า
เพราะดูจากอาการก็เสี่ยงเหมือนกันเนาะ
เสี่ยง
นะครับ
ค่ะ
เอางี้เลยกันอย่าเพิ่งกังวลไปก่อนนะครับตอนนี้พี่ยงนัดท่านอาจารย์ที่เป็นอายุรแพทย์นะครับผู้เชี่ยวชาญเรื่องโรคปอดไว้แล้วนะครับเดี๋ยวพาน้องโฟกัสนะไปพบกับท่านพร้อมๆกับคุณผู้ชมเลยดีกว่า
ได้ค่ะ
นะครับเดี๋ยวตามพวกเรามาเลยครับ และแน่นอนนะครับไม่มีใครให้คำตอบในเรื่องนี้ได้ดีไปกว่าอายุรแพทย์โรคปอดและทางเดินหายใจครับท่านอาจารย์พิสิทธิ์ด่านไทยนามครับสวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสรุปแล้วหนูเป็นไหมคะ
ครับ เอาอย่างนั้นเลย มาถึงนี่ตรงประเด็นเลยนะกลัวมากเป็นไงเป่าเหนื่อยแทบตายนะครับ
อยากรู้มาก เหนื่อยมาก
ในมืออาจารย์พิสิทธิ์แล้วนะครับ
สรุปนี่คือผลการตรวจสมรรถภาพปอดนะครับปกติฮะไม่ได้มีสัญญาณของการเป็นโรคหอบหืดนะครับ
ครับ รอดไป
ครับ
รอดค่ะรู้สึกว่าตัวเองจะเป็นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยกังวลเหมือนกันค่ะแต่ไม่เป็นแล้ว
นะครับ
มีโอกาสจะเป็นไหมคะหนูเองอย่างหนูนี่
คือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าโอกาสจะเป็นเนี่ย ตอนนี้ตรวจแล้วเราไม่พบว่ามันมีโอกาสจะเป็นแต่ถามว่าถ้าเราอายุเยอะขึ้นเนี่ยมันมีโอกาสไหมเราพบว่าเวลาอายุเยอะขึ้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเจอโรคหอบหืดภายหลังได้เหมือนกันนะครับ
ทั้งหมดนี้คือตรวจตอนนี้เท่านั้น
ใช่ครับ
นะครับจริงๆแล้วครับท่านอาจารย์ครับเรามีวิธีการตรวจแล้วก็วินิจฉัยโรคหอบหืดเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เริ่มต้นตั้งแต่อาการก่อนนะครับอาการที่บ่งชี้ว่าจะสงสัยโรคหอบหืดก็จะมีตั้งแต่ว่ามีการหายใจและมีเสียงวีด
อาการก่อน มีไหมครับ
เคยเป็นนะคะตอนน
<laughs> จริงหรือเปล่า
อนแบบกำลังแบบดึกดึกจะหลับอะไรเงี้ย
เห็นไหม ครับ
หรือว่ามีอาการไอเรื้อรังนะครับเป็นหายหายนะครับ
ครับ
หรือว่าถ้าสังเกตว่าเวลาเราเจออะไรเจอสิ่งแปลกปลอมเข้ามาเช่นเจอฝุ่นแล้วเรามีอาการ
ครับ
ไอมากขึ้นหรือเหนื่อยมากขึ้นหรือว่าบางคนก็จะเป็นลักษณะออกกำลังกายแล้วเหนื่อยกว่าปกติหรือว่าได้ยินเสียงวีด ในการหายใจมากกว่าปกติอันนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นหอบหืดแต่อาการแค่นี้ไม่ได้เป็นตัวบอกว่าจะเป็นโรคหอบหืดจริงๆ
ครับ
มันต้องมีการตรวจยืนยันการตรวจยืนยันก็อย่างที่น้องโฟกัสตรวจ
ครับ
ก็คือตรวจสมรรถภาพปอดดูว่ามันมีการอุดกั้นของทางเดินหายใจจริงๆหรือเปล่า
ครับ
ซึ่งการตรวจแล้วของน้องโฟกัสนี่ไม่มีอะไรแต่ถ้าในคนที่เป็นโรคหอบหืดเนี่ยเราจะตรวจเพราะว่ามันมีการอุดกั้นของทางเดินหายใจทั้งส่วนต้นและก็ส่วนปลาย
ครับ
และ อีกอย่างหนึ่งคือหลังจากที่เราเป่าไปแล้วเราพบว่ามีการอุดกั้นของทางเดินหายใจเนี่ยเราพ่นยาขยายหลอดลม
อืม
แล้วมันคลายตัวได้และผลตรวจเป็นปกติอันนี้ยิ่งยืนยันว่าเป็นหอบหืดแน่ๆไม่ใช่โรคอื่นใช่ครับ
ครับ คงไม่ใช่โรคอื่นน่าจะเป็นหอบหืดนั่นเอง นะครับและอย่างนี้นะครับคนทั่วไปเนี่ยนะครับผมฟังดูแล้วอาการที่ท่านอาจารย์บอกเนี่ยมันก็เจอได้ทั่วไปเหมือนกันเนาะทั้งอาการไออาการแบบ
อืมใช่ค่ะ
มีอาการมากขึ้นเวลาสัมผัสสิ่งต่างๆนะครับอาการแบบไหนครับที่เราต้องมารับการตรวจประเภทที่มาตรวจสมรรถภาพปอดแบบนี้
ส่วนใหญ่ก็จะต้องมีอาการเช่นไอเรื้อรังเนี่ยก็ต้องไอนานเกิน3เดือน
อ
นะครับหืรือว่ามันมีอาการเหนื่อยมากขึ้นที่รบกวนกับชีวิตประจำวันนะครับเช่น
ม
อืม
ปกติเมื่อก่อนเคยเดินได้บันได3ขั้นตอนนี้คือบันได3ชั้นได้ตอนนี้คือเดินได้น้อยกว่าปกติเหนื่อยมากขึ้น
ครับ คือชัดเจนแหละว่า
อ่า
ดำรงชีวิตไม่ได้เป็นหรือเปล่าครับ
ใช่
ไม่ไม่ไม่ยังค่ะ
มีไหมครับยังเดินขึ้นบ้านได้อยู่นะครับ
ยังเดินขึ้นไปเรียนตอนลิฟต์เต็มได้อยู่ค่ะ
แหมยังวัยรุ่นอยู่เลยเนาะนะครับก็ให้สังเกตตัวเองด้วยละกันว่าบางอาการเนี่ยนะครับถ้าหากเป็นมากหรือว่า
ค่ะ
ครับ
มีความเปลี่ยนแปลงนะครับก็ต้องเข้ามารับการตรวจเพิ่มเติมกับท่านอาจารย์แบบนี้นั่นเองนะครับ
ครับ
อืม
อย่างน้องโฟกัสเองเนี่ยนะครับที่คุยกันเนี่ยน้องก็มีอาการจามอาการไอเรื้อรังอยู่เหมือนกันนะครับเป็นหายมาก็คงเกิน3เดือนแล้วเหมือนกันเนาะ
ครับ
คือก็ตั้งแต่เด็กเป็นตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะโรคภูมิแพ้เนี่ยค่ะเป็นตั้งแต่เด็กๆแล้วแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองจะแพ้อะไรหลายอย่างกันเท่าที่
ครับ
อืม
รู้สึกเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ จับผู้ร้ายได้ไหมครับ
ขนสัตว์ ค่ะ
ไม่ให้จับผู้ร้ายได้ไหมว่าแบบแพ้อะไรอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แน่ใจจริงๆค่ะบางครั้งก็รู้สึกเหมือนตัวเองแพ้เกสรดอกไม้แพ้ขนสัตว์แต่เลี้ยงสัตว์นะคะชอบเลี้ยงมากแล้วก็เหมือนแพ้ฝุ่นค่ะ
ครับ อืม ครับ
อือฮึก็จะรู้สึกแบบเวลาเข้าไปที่ฝุ่นเยอะๆจะเริ่มจาม
อ๋อ มีอาการยังไงบ้างอ๋อ
จามแล้วก็น้ำมูกจะไหลตลอดเวลา
ครับ
จมูกจะเริ่มตันแล้วอะค่ะจะเหมือนหายใจไม่ออกเท่าไหร่
อืม
แล้วอย่างอาการที่หนูเป็นนี่เรียกว่าเป็นอะไรอะคะ
อ๋อการที่น้องโฟกัสเป็นเนี่ยเข้าข่ายเป็นพวกโรคภูมิแพ้จมูกนะครับพวกนี้อาการหลักๆก็จะเป็นลักษณะจามอาจจะมีไอมีคัดจมูกมีน้ำมูกอะไรพวกนี้ครับ
ครับ คือการอักเสบเนี่ยยังอยู่ระดับบนนี้
อืม
ใช่ครับ
อยู่นะครับยังไม่ลงไปถึงข้างในนั่นเองยังโชคดีนะ
โชคดีค่ะ
นะครับ
ค่ะและอีกอย่างที่อยากรู้คือแล้วโรคหอบหืดเนี่ยค่ะมีผลทางภาวะทางอารมณ์แล้วก็จิตใจด้วยไหม
อ๋อเราเห็นในละครบ่อยเนาะ
อืม
ที่แบบ แก
อ๋อ
เออนี่เป็นโรคหัวใจหรือเป็นหอบหืด เนี่ย
คือด้วยตัวโรคจริงๆเนี่ยคือเขาเป็นโรคเรื้อรังนะครับมันรักษาไม่ได้หายขาดแต่เราควบคุมได้เฉยๆดังนั้นถามว่าด้วยตัวโรคเองเนี่ยมันก็ทำให้เกิด
มันเป็นอย่างนั้นจริงเหรอ ครับ ครับ
ความลำบากในการใช้ชีวิตของคนที่เป็นระดับหนึ่งแล้วแถมเขาบางคนอาจต้องใช้ยาระยะยาวพวกนี้ก็จะมีภาวะแบบ
ควบคุมไว้ตลอด
ซึมเศร้าหรือไงหรือถ้าเขาเกิดมีอาการโกรธหรือว่ามีความเครียดทางจิตใจขึ้นมาเนี่ยมันก็อาจทำให้หลอดลมมันเกร็งตัวได้กระทันหันอย่างเงี้ยเป็นไปได้นะครับ
ครับ มีจริงเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นฝากเลยนะครับใครที่เป็นผู้ที่ดูแลผู้ป่วยอยู่นะครับก็อย่าไปทำโทษเนาะหรือว่าไปติเตียนว่า
ใช่ครับ
หอบอยู่นั่นแหละ
อื
กินไปป่ะ
หอบอยู่นั่นแหละอย่างนี้เหรอ
หอบอยู่นั่นแหละเปลืองเงินไปหมดแล้วอะไรบางคนแบบไปดุอย่างนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวอาการจะยิ่งเป็นมากขึ้นใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ครับ
อืมค่ะ แล้วคนเป็นโรคหอบหืดเนี่ยมักมาจากโรคภูมิแพ้อย่างกันหรือเปล่า
มันก็มี2สาเหตุนะครับที่ใหญ่ๆคือสาเหตุแรกก็เกิดจากภูมิแพ้จริงๆทีนี้ภูมิแพ้ที่ว่าเนี่ยอาจจะเป็นตัวกระตุ้นอะไรก็ได้เพราะแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
ครับ
อย่างน้องโฟกัสก็จะสังเกตว่าเจอฝุ่นแล้วเป็นแต่ส่วนใหญ่ที่เจอกันก็จะเป็นเรื่องฝุ่นไรฝุ่นนะครับหรือว่า ขี้แมงสาบอย่างเงี้ยเจอได้ที่เจอบ่อยๆนะครับนะ
โอ้โห ครับเคยกินไหมฮะขี้แมงสาบ
กินไม่ได้นะคะพี่
กะว่าถามเร็วๆตอบเคยอีกนะ
ค่ะ
การอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเราไม่ทราบสาเหตุจริงๆว่าเกิดจากอะไรก็คือเป็นกลุ่มที่ไม่ได้เกี่ยวกับภูมิแพ้เลยแต่ว่ามีการหดเกร็งของกล้ามเนื้อหลอดลม
ครับ
นะครับ
เป็นขึ้นมาเองเลยก็อาจจะทำให้หาสาเหตุได้ค่อนข้างยากเลยทีเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วอย่างกันเนี่ยค่ะที่ เลี้ยงแมวเนี่ยจะมีวิธีป้องกันอะไรไหมคะจากโรคเนี้ยค่ะ
ก็มีวิธีการควบคุมครับมันเป็นเรื่องการดูแลพวกสิ่งแวดล้อมภายในบ้าน
อ
นะครับ
นี่ไงสำคัญมากเลยทีเดียวแน่นอนนะครับเดี๋ยวในช่วงหน้าเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเรามีวิธีการจัดการยังไงโดยเฉพาะคนรักสัตว์ท่านไหนอย่างน้องโฟกัสอย่างนี้นะครับไม่อยากมีอาการหอบหืดหรือว่าภูมิแพ้กำเริบเนี่ยต้องจัดการยังไงบ้างห้ามพลาดในช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
ืม แล้วอย่างเช่นวิถีความเป็นอยู่ในแบบหมายถึงการใช้ชีวิตของเราเนี่ยค่ะต้องเปลี่ยนด้วยไหมคะอย่างเช่นพวกสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา
ที่อยากให้โฟกัสเยอะๆก็คือในเรื่องของห้องนอนสิ่งที่ต้องทำก็คือต้องพยายามทำให้ห้องนอนเราสะอาด
เอาของไปสุมเอาไว้เอากับข้าวขึ้นไปกินอย่างนี้ไม่ได้นะ วันนี้นะครับเรามาเติมสาระความรู้ดีๆเรื่องสุขภาพกันดีกว่าครับแน่นอนวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับยังมีนัดกับดาราสาววัยรุ่นท่านหนึ่งครับรับรองว่าน่ารักมากๆเลย ครับกลับเข้าสู่รายการ Dr.Smith นะครับวันนี้อยู่กับน้องโฟกัสคุยกันเรื่องหอบหืดนะครับพร้อมด้วยแน่นอนครับท่านอาจารย์พิสิทธิ์นั่นเองนะครับเกี่ยวกับเรื่องโรคปอดโรคทางเดินหายใจนะครับอย่างกรณีหอบหืดเนี่ยนะครับแหมเมื่อสักครู่นี้เราได้ฟังกันแล้วว่าอาการเป็นยังไงมีวิธีการวินิจฉัยยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาฟังคำแนะนำจากคุณหมอกันต่อดีกว่านะครับว่าถ้าเป็นโรคนี้แล้วเนี่ยมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงบ้างครับ
อย่างแรกนะครับเริ่มจากต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้เหมาะสมนะครับ
ครับ
อย่างที่เรารู้ว่าเราเป็นโรคหอบหืดเนี่ยการที่ตัวโรคเนี่ยมันจะกำเริบได้เนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยโดยเฉพาะเรื่องของการติดเชื้อ
ครับ
ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำเราต้องพยายามทำให้ร่างกายเราแข็งแรงต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอถ้าน้ำหนักเกินก็ต้องลดน้ำหนัก
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดน้ำหนักเกินแล้วเกิดหอบหืดกำเริบเนี่ยก็จะยิ่งเหนื่อยกันไปใหญ่
ครับ
อันต่อมาคือในกรณีคนไข้ที่สูบบุหรี่เราก็จะแนะนำให้หยุดสูบบุหรี่
ไม่ได้เหมือนกันนะครับ
ใช่เพราะตัวควันบุหรี่เองยิ่งกระตุ้นทำให้ตัวหอบหืดมันกำเริบขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ ส่วนในแง่ของการรักษาอย่างอื่นก็จะเป็นเรื่องของการให้ยา
อ๋อ
นะครับ
ครับ
ยามันเราก็จะแบ่งเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งคือยาบรรเทาอาการ
ครับ
กับยาป้องกันอาการไม่ให้กำเริบนะ
บรรเทากับป้องกัน
ใช่ครับ
นะครับ
ยาบรรเทาอาการก็คล้ายๆเวลาเราเป็นไข้เรากินพาราเซตามอลครับ
ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันเวลาหลอดลมหดตัวเราก็ใช้ยาพ่นขยายหลอดลม
อ๋อที่เราเห็นคนเป็นหอบพกกันไว้
ใช่ครับ
ที่เป็นฉีดๆหรือเปล่า
นะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะครับ
ส่วนยากลุ่มหนึ่งเป็นยาป้องกันไม่ให้มีอาการกำเริบเราจะใช้ในกรณีที่คนที่มีอาการรุนแรงในระดับหนึ่งหรือว่ามีอาการกำเริบบ่อย
อ๋อ
เราก็จะมีการพ่นยาโดยไม่ต้องรอมีอาการ
ครับ
พ่นยาไว้ก่อน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอาการกำเริบขึ้น
ครับผมก็จะเป็นยาอีกกลุ่มหนึ่งนั่นเองนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับคนที่เป็นหอบหืดก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยตัดพวกความเสี่ยงต่างๆนะครับทั้งการสูบบุหรี่นะครับแล้วก็ความเสี่ยงที่ทำให้เกิดอาการแพ้ด้วยนะควบคู่ไปกับการรักษานั่นเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ
แล้วอย่างเช่นวิถีความเป็นอยู่ในแบบหมายถึงการใช้ชีวิตของเราเนี่ยค่ะต้องเปลี่ยนด้วยไหมคะอย่างเช่นพวกสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืมสำคัญนะ
สิ่ งแวดล้อมรอบตัวเราเนี่ยที่อยากให้โฟกัสเยอะๆก็คือในเรื่องของห้องนอนเพราะว่าเราจะใช้ชีวิตกับห้องนอนค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม
อย่างที่เรียนสาเหตุส่วนใหญ่ของภูมิแพ้ของหอบหืดเนี่ยมันเกิดจากภูมิแพ้
ครับ
อย่างที่เรียนก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝุ่นไรฝุ่นขี้แมงสาบ
ครับ
สิ่งที่ต้องทำก็คือต้องพยายามทำให้ห้องนอนเราสะอาด
อ๋อ
นะครับ
ครับ
พอห้องนอนสะอาดมันก็จะแก้ไขปัญหาเรื่องฝุ่น
อย่าเอาของไปสุมเอาไว้เอากับข้าวขึ้นไปกินอย่างนี้ไม่ได้นะ
อื
ครับ
แล้วก็จะแก้
มบ่อยมากเลย
โอ้
ค่ะ
โหหมดกัน
แล้วก็จะแก้ไขเรื่องปัญหาขี้แมงสาบได้ด้วย
อืม
อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของไรฝุ่น
ครับ
ไรฝุ่นเนี่ยจะเป็นตัวที่จัดการค่อนข้างยากหน่อยเพราะตัวไรฝุ่นเขาจะแทรกอยู่ ในเส้นใย
ครับ
โดยเฉพาะถ้าเราใช้เส้นใยที่ไม่ใช่เส้นใยสังเคราะห์พวกผ้าฝ้าย
อืม
โดยเฉพาะในปลอกหมอนผ้าปูที่นอนอะไรพวกนี้เขาจะแทรกอยู่ได้แล้วเวลากำจัดเขามันไม่ได้วิธีกำจัดง่ายๆไม่ใช่แค่ทำให้สะอาดก็จบหรือว่าซักผ้าแล้วจะหาย
ครับ
เพราะว่าเขาจะตายก็ต่อเมื่ออยู่ในความร้อนจัด
อื
นะครับความร้อนจัดที่ว่าคือความร้อนตั้งแต่60องศาเซลเซียสขึ้นไป
ม โอ้โห
ต้องอบผ้าอย่างเงี้ยค่ะ
งั้นต้องไปซักน้ำร้อน
อาจจะต้องใช้วิธีซักน้ำร้อนเอาเพราะการตากแดดไม่ได้ช่วยอะไร
ครับ อ๋อเพราะตากแดดก็ไม่ถึง 60องศาอยู่ดี
นะครับ ก็ไม่ถึงใช่
นะครับโอ้นี่สำคัญมากเลยทีเดียวเป็นข้อคิดที่ดีมาก
ครับ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือถ้าง่ายกว่านั้นก็คือใช้ผ้าปูที่นอนหรือปลอกหมอนที่กันไรฝุ่น
อ่าเดี๋ยวนี้มีขายด้วย
นะเพราะพวกนี้จะทำจากใยสังเคราะห์
อื
ครับ
นะครับ
ม
มันอยู่ไม่ได้ใช่ไหมครับอาจารย์
มันอยู่ไม่ได้ใช่ครับ
โอ้แล้วอย่างกันเนี่ยเลี้ยงสัตว์อย่างเงี้ยค่ะมันมีวิธีป้องกันยังไงบ้างคะ
ครับ
ก็อยู่ที่ชนิดของสัตว์ครับก็จะแบ่งเป็นสุนัขกับแมวอย่างโฟกัสเลี้ยงแมว
ผมเลี้ยงอะไรบ้าง
ทั้งสุนัขทั้งแมวเลยค่ะ
ถ้าแมวเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของขนเขามันก็จะมีพันธุ์ขนสั้นกับพันธุ์ขนยาวนะครับ
ครับ
วิธีจัดการเนี่ย พวกนี้ก็ต้องพยายามให้ปัดกวาดนะครับให้ตัวขนแมวเนี่ยมันหมดไปจากห้องแต่ต้องไม่ใช่คนที่เป็นไปกวาดเองนะครับเพราะถ้าไปเป็นคน
อ๋อ อ้าวอย่างนี้เป็นข้ออ้างได้เลยคุณแม่กวาดให้หน่อย
แม่หนูกวาดไม่ได้หรอกอย่างเงี้ยเหรอ
ก็อาจจะใช้เครื่องดูดฝุ่นนะครับแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็อาจต้องใช้แปรงถ้าในกรณีมีพรมเพราะขนพวกนี้มันติดอยู่ในพรมได้ก็อาจต้องใช้แปรงปัด
ค่ะ
ดี
แล้วก็
ครับ
ร่วมกับอาจจะใช้ เครื่องฟอกอากาศก็จะช่วยได้
อื
ส่วนในกรณีสุนัขเนี่ยจะไม่ปัญหาขนก็เป็นส่วนหนึ่งแต่จะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือรังแคของเขา
ม
อ๋อสุนัขนี่มีรังแคด้วย
รังแค
ใช่
นะครับ
รังแคสุนัขนี่ก็เป็นตัวกระตุ้นอย่างดีสำหรับหอบหืดเหมือนกันเป็นตัวอันดับรองๆมาซึ่งรังแคเขาจะเป็นแผ่นนะครับเป็นสะเก็ดเราเรียกรังแคจริงแต่มันไม่ได้ขาวๆเหมือนรังแคผมเรามันจะเป็นสะเก็ดใสๆซึ่งมันจะลอยอยู่ได้ค่อนข้างนานมาก
อืม
อ
นะครับ
ื
อืม
ม
การทำความสะอาดนี่ก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากอันนี้เครื่องฟอกอากาศจะช่วยได้ค่อนข้างดีกว่า
ครับ
นะครับ
อ๋องั้นต้องดูแลความสะอาดด้วยโดยเฉพาะถ้าใครที่เลี้ยงอยู่ในบ้านนะครับอาจจะไม่เหมาะกับคนที่มีอาการภูมิแพ้หรือว่าหอบหืดเนาะ
อืม อือหือ
นะคือว่าทางที่ดีนะโฟกัสเรื่องเลี้ยงสัตว์ที่ไม่มีขนดีกว่านะครับเช่นจิ้งจกตุ๊กแกหรือว่างูอะไรดีไหม
อืม
ไม่ไหวนะ
ไม่ไหวนะกลัว
เออ แล้วก็ชอบแบบขนนิ่มๆใช่ไหม
ใช่สงสารมันด้วยค่ะเจอแมวก็ต้องเก็บมาเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ นะครับงั้นก็ต้องดูแลความสะอาดให้ดีด้วยละกันนะครับนะครับดูแลตัวเองไปแล้วนะครับมียารักษาแล้วผมได้ยินมานะครับว่าตอนนี้หอบหืดโรคภูมิแพ้เนี่ยมีเป็นวัคซีนด้วยเหรอครับอาจารย์ครับ
อืม ค่ะ
ใช่ครับเราเรียกจริงๆในเวลาคุยกับคนไข้จะเรียกวัคซีนแต่จริงมันคือภูมิคุ้มกันบำบัด
ครับ อ๋อครับ
นะครับเราใช้ในกรณีที่คนไข้เป็นภูมิแพ้กับสารกระตุ้นภูมิแพ้ไม่กี่ตัว
ครับ ครับ
คือไม่เกิน 2-3 ตัวนะครับอย่างเช่นอย่างบางคนแพ้ไรฝุ่น
ครับ
เราก็จะเอาสารสกัดของไรฝุ่นนะครับโดยใช้ความเข้มข้นปริมาณน้อยๆ
ครับ
และค่อยๆฉีดเข้าไปจนร่างกายมีความทนทาน
ครับ
ต่อสารจากไรฝุ่นเริ่มชินใช่
คือ เริ่มชินทีละนิดทีละนิดแล้วก็ฉีดไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่ ก็จะใช้เวลาประมาณ6 เดือนถึง1 ปีครับ
โอ้นานเหมือนกันนะครับต้องมาคอยฉีดเรื่อยๆครับ
ใช่ ถึงต้องใช้สำหรับคนไข้ที่มีภูมิแพ้ต่อตัวกระตุ้นไม่กี่ตัว
อ๋อครับ
เพราะถ้า2 ตัวก็ต้อง 2ปี
แน่ละครับอ๋อเหรอครับ
<laughs> ใช่
ถ้าหลายๆตัวเราไม่สามารถผสมกันทีเดียวได้ใช่ไหมครับ
ไม่สามารถผสมกันได้ทีเดียวครับ
แหมถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวนะครับเห็นเลยนะครับว่าโรคหอบหืดเนี่ยสามารถรักษาให้ดีขึ้นได้นะครับแต่การรักษาไม่ได้ขึ้นกับการใช้ยาเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมความร่วมมือระหว่างคนไข้กับคุณหมอเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับโอ้โหนี่เราได้สาระความรู้กันเต็มที่เลยนะครับในการดูแลนะครับของผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องหอบหืดแล้วก็โรคภูมิแพ้ไปด้วยเลยนะครับยังไงก็จะเห็นเลยนะครับว่าการรักษาเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองควรจะมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและการป้องกันให้ดีด้วยคงจะเป็นการรักษาที่ดีที่สุดนะครับวันนี้ขอบคุณท่านอาจารย์พิสิทธิ์มากๆเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับครับ ครับ
ขอบคุณน้องโฟกัสด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
มีผลงานอะไรฝากให้กับคุณผู้ชมบ้างครับตอนนี้
ค่ะก็ตอนนี้นะคะปลายปีก็จะมีภาพยนตร์ค่ะเรื่อง The Eye Diary ค่ะแล้วก็ มีตอนนี้มีซิทคอมเรื่องเลิฟบัตค่ะแล้วก็อาจจะมีละครเร็วๆนี้อือหือ
โอ้โหผลงานอัดแน่นเต็มจริงๆนะครับรับรองตลอดปีนี้ได้เจอเธอแน่ๆนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวในช่วงหน้าครับเราเปิดรับคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านบ้างในช่วงออนไลน์คลินิกครับวันนี้คุยกันเรื่องหอบหืดนะครับมีคนป่วยโรคนี้เยอะเลยทีเดียวครับเรามาไขข้อข้องใจให้กับคุณผู้ชมทางบ้านกันพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับโรคหอบกับโรคหืดมันต่างกันไหมหรือว่าเป็นโรคเดียวกันถ้าเป็นโรคหอบรุนแรงมากๆจะมีอาการยังไงและมีโอกาสเสียชีวิตได้ไหม เข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการ Dr.Smith แล้วนะครับในช่วงออนไลน์คลินิกครับวันนี้เราพูดคุยกันเรื่องหอบหืดนะครับก็มีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านที่ส่งผ่านมาทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Twitter นะครับที่ @drsmithtv และก็ทาง Facebook ครับที่ www.facebook.com/drsmithtv ครับ วันนี้คุยกันเรื่องหอบหืดนะครับมีคนป่วยโรคนี้เยอะเลยทีเดียวครับเรามาไขข้อข้องใจให้กับคุณผู้ชมทางบ้านกันพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับท่านแรกนะครับส่งมาจาก Twitter ครับ โรคหอบกับโรคหืดมันต่างกันไหมหรือว่าเป็นโรคเดียวกันนะหลายๆคนสงสัยใช่ไหมครับได้ยินว่าโรคหอบหืดบางท่านก็เรียกว่าโรคหอบ บางท่านก็เรียกว่าโรคหืดหรือว่าอาการหอบหรืออาการหืดนะครับจริงๆทั้งหมดนี้นะครับเป็นโรคเดียวกันครับเราเรียกรวมๆว่าโรคหอบหืดภาษาอังกฤษเรียกว่าแอสมานะครับถือว่าเป็นกลุ่มอาการเดียวกันนั่นคืออาการที่หายใจติดขัดหายใจมีเสียงวีสนะครับและก็อาการแพ้ที่กำเริบขึ้นมาอย่างรวดเร็วแบบนี้นี่แหละครับเราเรียกกลุ่มนี้รวมกันเลยว่าหอบหืดครับเพราะฉะนั้นต่อไปไม่ต้องแยกอาการนี้แล้วนะครับมาดูคำถามข้อที่2กันต่อเลยดีกว่านะครับถ้าเป็นโรคหอบรุนแรงมากๆจะมีอาการยังไงและมีโอกาสเสียชีวิตได้ไหมจริงๆแล้วเนี่ยนะครับอย่างที่เราฟังไปแล้วจากท่านอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับว่าโรคหอบเนี่ยจะมีอาการกำเริบเป็นพักๆครับซึ่งแต่ละครั้งที่เกิดอาการกำเริบขึ้นเนี่ยมีโอกาสที่รุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับโดยเฉพาะถ้าหากอาการเนี่ยรุนแรงมากแล้วก็มีอาการภูมิแพ้เยอะอุดกั้นทางเดินหายใจนะครับทำให้ผู้ป่วยไม่สามารถหายใจเข้าไปได้ก็ทำให้เกิดอาการขาดออกซิเจนและหมดสติได้เลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครรู้ตัวว่าเป็นหอบหืดต้องดูแลรักษาอาการและก็สิ่งแวดล้อมให้ดีอยู่เสมอเพื่อลดการเกิดอาการกำเริบครับที่สำคัญที่สุดต้องพกยาเพื่อจัดการกับอาการกำเริบไว้ด้วยนะครับมาถึงคำถามสุดท้ายแล้วนะครับอันนี้น่าสนใจมากๆเลยล่ะครับถ้าเจอคนที่เป็นหอบอยู่เราจะช่วยเบื้องต้นเขาได้ยังไงบ้างนะครับก่อนอื่นต้องดูประวัติก่อนเลยนะครับว่าคนไข้มีอาการโรคหอบหืดซ่อนอยู่หรือเปล่านะครับหรือมีอาการแพ้อะไรที่ชัดเจนหรือเปล่าถ้าหากว่าคนไข้นะครับมีอาการอื่นๆเช่นไปสำลักนะครับหรือว่ากลืนสิ่งแปลกปลอมเข้าไปก็จะมีวิธีการรักษาอีกแบบหนึ่งนั่นคือพยายามทำให้สิ่งแปลกปลอมหลุดออกมาครับแต่ถ้าหากว่าชัดเจนแล้วว่าคนไข้เนี่ยเป็นโรคหอบหืดนะครับให้ลองถามคนไข้ดูครับเพราะโดยปกติแล้วคนไข้ในกลุ่มนี้ต้องพกยาที่ไว้จัดการกับอาการหอบหืดแบบเฉียบพลันครับไม่ว่าจะเป็นยาพ่นหรือยารับประทานนะครับพยายามใช้ยาพวกนี้ให้ได้ก่อนนะครับแล้วรีบส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดครับหลังจากนั้นนะครับคนไข้ก็คงต้องดูแลตัวเองแล้วล่ะครับว่าทำยังไงให้ควบคุมอาการไม่ให้เกิดอาการแบบเฉียบพลันอย่างนี้ขึ้นมาอีกก็คงเป็นเรื่องของการรักษาระยะยาวที่ทำให้คนไข้เนี่ยไม่เกิดอาการที่อันตรายแบบนี้ขึ้นมาอีกครับเป็นไงครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเราได้เรียนรู้เรื่องหอบหืดไปแล้วหวังว่าจะเป็นอีกโรคหนึ่งนะครับที่พวกเราจะต้องดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากโรคนี้ให้ได้ จริงๆโรคนี้เนี่ยนะครับมันก็เป็นโรคยอดฮิตเลยทีเดียวในสังคมเมืองแบบนี้ที่เต็มไปด้วยโรคภูมิแพ้และก็สารก่อภูมิแพ้นั่นเองยังไงดูแลร่างกายกันด้วยตั้งแต่วันนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับติดตามสาระความรู้ดีๆแบบนี้ได้ใหม่นะครับทุกวันจันทร์เกือบ5 โมงเย็นทางช่อง 5 อย่าลืมนะครับทุกวันจันทร์คุณมีนัดกับ Dr.Smith ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Smith.